สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับช่อง Cook ไหมล่ะ วันนี้มีเมนูขนมง่ายๆอย่างฟัดจ์บราวนี่ส่วนผสม สาม อย่างมาฝากกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ สำหรับวันนี้เราจะใช้เป็นแป้งสำเร็จรูปสำหรับทำฟัดจ์บราวนี่ตา Imperial ตัวนี้เลยค่ะ และส่วนผสมเพิ่มเติมอื่นๆได้แก่เนยและไข่ไก่ เพียงแค่ สาม อย่างนี้เราก็จะได้บราวนี่แสนอร่อยแล้วค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เจ้าตัวแป้งสำเร็จรูปตัวนี้หาซื้อได้ง่ายมากเลยค่ะ ส่วนตัวซื้อมาจากท็อปนะคะ ราคา แปดสิบเก้า บาทเท่านั้น พลิกมาด้านหลังก็จะเจอส่วนผสมและวิธีการทำ ใครที่เป็นมือใหม่จริงๆทำตามนี้ได้เลยนะคะ สำหรับเวลาการอบเราแอบปรับจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เนื่องจากเราต้องการให้หน้าขึ้นฟิล์มค่ะ เตรียมชามผสมกับตะกร้อมือให้พร้อมนะคะ แกะเจ้าตัวแป้งใส่ลงไปเลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นถุงหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เทใส่อ่างผสมเลยค่ะ เทใส่ลงไปให้หมดถุงเลยค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ เราจะตีไข่ให้เข้ากันก่อนนะคะ และตามด้วยเนยละลายค่ะ ใส่ลงไปเลย ใช้ตะกร้อมือในการคนผสมให้เข้ากันนะคะ คนผสมไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวค่ะ ให้ได้แบบนี้เลยนะคะ เราใช้เวลาคนแค่แป๊บเดียวเท่านั้นก็ละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ เตรียมพิมพ์กันค่ะ เราใช้เป็นพิมพ์ขนาด แปดคูณแปด นิ้ว รองด้วยกระดาษไขเคลือบซิลิโคนนะคะ กุลงไปแบบนี้เลยค่ะ เทส่วนผสมลงไปเลยค่ะ น้องเขาจะมีความเหนียวและเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ใช้พายางในการเกลี่ยกระจายน้องเขาให้ทั่วถาดเลยนะคะ สามารถใส่ท็อปปิ้งอื่นๆเพิ่มเติมลงไปได้นะคะ เข้าอบไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ไฟบนล่าง ยี่สิบห้า นาที อบเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพักให้น้องเขาเย็นตัวลงก่อนนะคะ ค่อยเอามาตัด พอเย็นแล้วก็เอาออกจากพิมพ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัดกัน ตัดเป็นขนาดตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ วันนี้เราตัดขนาด สองคูณสอง นิ้วค่ะ หรือใครจะเอาไปแช่เย็นก่อนค่อยมาตัดก็จะทำให้ตัดง่ายขึ้นค่ะ สำหรับหน้าขนมก็จะได้เป็นหน้าฟิล์มบางๆแบบนี้ค่ะ และเนื้อขนมนะคะจะเป็นเนื้อฟัดจะมีความหนึบและฉ่ำมากๆค่ะ ถ้าเราเอาไปแช่เย็นก็จะได้เนื้อที่หนึบหนับมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะมีเมนูอะไรอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ